หัวแม่มือฉันและเธอ วันนี้เจอนิ้วชี้พบกัน คว้านิ้วกลาง ซ้ายนิ้วกลาง แตะนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนในหน่วยผักสดสะอาดนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเราวันนี้พบกับคุณครูทิฟฟี่ค่ะ เราไปชมกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
เคลื่อนไหวและจังหวะของเรานะคะเด็กๆวันนี้เป็นการเคลื่อนไหวตามคำสั่งคุณครูค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะเคลื่อนไหวตามจังหวะเคาะของคุณครู ให้เด็กๆก้าวตามจังหวะเคาะของคุณครูค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณครูหยุดเคาะ ให้เด็กๆใช้หูตั้งใจฟังคุณครูให้ดีๆว่าคุณครูสั่งอะไรแล้วให้เด็กทำตามคุณครูเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ให้กระโดด5 ครั้ง
1 2 3 4 5
ให้เด็กๆยืดแขนขึ้นสูงสูง สูงกว่านี้ เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆนั่งลง ให้เด็กๆกางแขนเหมือนกับนกอินทรีและกระพือปีก5 ครั้ง
1 2 3 4 5
ให้เด็กๆทำท่ากบแล้วกระโดด3 ครั้ง
1 2 3 กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะของเราก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอุ้มอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของภาคเรียนที่ 2 เราเรียนรู้หน่วยผักสดสะอาดใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ และในวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่อง วิธีการทำความสะอาดผัก เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมเราต้องทำความสะอาดผักด้วยนะ ทำไมนะ มีใครรู้ไหมคะ เพราะว่าผักที่เราซื้อมาอาจมีสารเคมีในการกำจัดแมลงทำให้มีสารตกค้างอยู่บนผัก ดังนั้นเวลาที่เด็กๆจะทานผัก อย่าลืมล้างทำความสะอาดผักกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูอุ้มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้วิธีการล้างผักที่ถูกต้อง จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
ที่ล้างผักและผลไม้ที่ถูกต้อง ก่อนจะล้างต้องเตรียมผักและผลไม้ให้พร้อม ผลไม้ล้างทั้งผลนั่นแหละ ผักหัวและผักราก ปอกเปลือกและตัดส่วนที่ทานไม่ได้ออก ส่วนผักใบคลี่ใบออก แล้วเคาะดินที่ติดอยู่ทิ้งไป ผักและผลไม้พร้อม ต่อไป ล้างผักด้วยน้ำไหลผ่าน เริ่มจากแช่ผักและผลไม้ในน้ำสะอาด แค่ 2 นาที แล้วเปลี่ยนมาใส่ตะกร้าหรือตะแกรง เปิดน้ำให้ไหลผ่าน เพราะน้ำจะช่วยชะล้างสารตกค้างที่ติดอยู่ให้ไหลออกไป ใช้มือช่วยถูเบาๆประมาณ 2 นาที ก็ได้กินผักที่สะอาดปลอดภัยขึ้นแล้ว
สะดวกง่าย ประหยัดด้วย
แต่ถ้าอยากจะ advance ไปกว่านี้ ต้องนี่ ล้างผักด้วยน้ำส้มสายชู ใช้น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 4 ลิตร แช่ทิ้งไว้แค่ 10 นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด
เพราะความเป็นกรดของน้ำส้มสายชู สามารถชะล้างสารตกค้างได้ดีกว่าน้ำเปล่า
แถมอีกวิธีภาพมา ล้างผักด้วยเบกกิ้งโซดาหรือผงฟู
วิธีนี้เหมาะกับการล้างผักทีละมากๆ เริ่มจากการใส่ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตร ทิ้งไว้ 15 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด
สรุปง่ายๆ ล้างผักก็เหมือนล้างมือก่อนรับประทานอาหารนั่นแหละครับ ควรทำทุกครั้งเพื่อความสะอาดปลอดภัย
เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าการล้างสารเคมีที่ตกค้างในผักก็ทำได้ไม่ยากเลย ไม่ว่าจะเป็นการใช้สารต่างๆ เช่นเบกกิ้งโซดา น้ำส้มสายชู หรือใช้แค่น้ำเปล่า ก็ไม่อาจล้างสารเคมีที่ตกค้างในผักได้หมด แต่ก็เป็นวิธีที่เราสามารถทำได้ด้วยตนเองค่ะ สิ่งสำคัญก็คือ เวลาเราจะซื้อผักมารับประทาน ควรซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือว่าปลอดภัยหรือผู้ปกครองคนไหนนะคะ สามารถปลูกผักไว้กินเองที่บ้านได้ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ มั่นใจได้เลยว่าสะอาดปลอดภัย และยังประหยัดอีกด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
เกมการศึกษา ให้เด็กๆนะคะ สแกน QR code นี้ค่ะ เพื่อเข้าไปเล่นเกมได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เกมนี้ชื่อเกมว่าเกมจับคู่ภาพเหมือนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ คลิกตรงช่องสี่เหลี่ยมค่ะ ที่คุณครูเปิดมาเป็นภาพผักแล้วเปิดอีกภาพหนึ่งเหมือนกันแบบนี้ถูกต้องค่ะ ให้เด็กๆเปิดหาภาพที่เหมือนกันไปเรื่อยๆ แล้วภาพก็จะหายจากหน้าจอไปเรื่อยๆ ให้เด็กๆทำจนครบหมดทุกภาพเลยนะคะ
โดยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเลือกทำกิจกรรมที่เด็กๆชอบ วันละ1กิจกรรม และต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ซ้ำกับกิจกรรมเดิม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยค่ะ ว่ากิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในสัปดาห์นี้ มีกิจกรรมอะไรบ้าง กิจกรรมที่ 1 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 1 ใบกิจกรรมที่ 1.1 กาว กรรไกร และสีเทียน ให้เด็กๆนะคะ ตัดผ้าผักในใบกิจกรรมที่ 1.1 มาตกแต่งลงบนใบหน้าในใบกิจกรรมที่ 1 จากนั้นให้เด็กๆนำสีเทียนมาระบายสีและตกแต่งเป็นใบหน้าที่สวยงาม กิจกรรมที่ 2 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 2 ใบกิจกรรมที่ 2.1 กรรไกร กาว และสีเทียน ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดกระดาษในใบกิจกรรมที่ 2.1 จากนั้นให้พับเป็นแครอทตามรูปแบบที่คุณครูกำหนดให้ และใช้กาวทาแครอทที่พับเสร็จแล้ว ลงบนใบกิจกรรมที่ 2 จากนั้นให้เด็กๆระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะกิจกรรมที่ 3 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 3 ใบกิจกรรมที่ 3.1 กรรไกร กาว และสีเทียน เด็กๆใช้กรรไกร ตัดกระดาษในใบกิจกรรมที่ 3.1 จากนั้นนำมาทากาว และทำตามรูปแบบที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ หลังจากที่เด็กๆพับเป็นถั่วลันเตาเสร็จแล้ว ให้นำมาติดลงบนใบกิจกรรมที่ 3 และใช้สีเทียนระบายตกแต่งให้สวยงาม กิจกรรมที่ 4 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 4 สีเทียน ให้เด็กๆวาดภาพผักที่เด็กๆรู้จักให้ตรงตามสีที่คุณครูกำหนดให้ โดยให้เด็กๆใช้สีเทียนในการวาดนะคะ กิจกรรมที่ 5 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 5 กาว กรรไกร และสีเทียน ให้เด็กๆใช้สีเทียนวาดภาพผักที่เด็กๆชอบ ลงไปในส่วนที่เป็นครึ่งวงกลม จากนั้นให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามรอยประที่คุณครูกำหนดให้ หลังจากที่เด็กๆตัดส่วนประกอบเสร็จแล้ว ให้เด็กๆขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง ในการทากาว
ในกิจกรรมที่คุณครู
ลงบนจุดที่ 5 กำหนดไว้ให้ค่ะส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ
เด็กๆไม่ต้องนำมา
แต่ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพเด็กๆใส่หมวกผัก แล้วส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่คุณครูในสายชั้นอนุบาล 2 พาเด็กๆทำสนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย